แหนมตุ้มจิ๋วแหนมเห็ด เห็ดแต่ขาเหลืองหรือที่เขาเรียกว่าเห็ดแคนตาเลนนะคะทุกคน ลุงมาร์กไว้ลุงเห็ดหมู่ว่านี่มันส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะชิมว่ามันจะแซ่บไหม เห็ดเก็บมาได้หลายช่วงนี้นะเห็ดพี่น้องเห็ดหลายแห้ง เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ามันจะแซ่บไหมนะคะ เห็ดแหนมเห็ดครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเห็ดมันหลาย เห็ดอันนี้เยอะมาก เห็ดแต่ขาเหลืองกำลังออก อืม โอ้แซ่บ เปรี้ยว อืม สมๆมันๆแซ่บกำลังพอดีเลยค่ะ อืม หอมกลิ่นเห็ดมากเลย ปลาแซ่บมากเลย นี่ ทุกคนไปทำตามได้เลยนะปลาแซ่บ อืม มีลาบไปแดกพี่น้อง กินเข้าไป อืม แหนมเห็ด ปลาผู้ใดได้เห็ดอันนี้มาหลายๆ เอาไปเฮ็ดแหนมเห็ดด้วยค่ะแซ่บค่ะ อืม ถูกใจ อืม แซ่บมาก